น้องดีแลนน้องเดมี่พูดถึงคุณพ่อและคุณหมอ คงทราบข่าวกันดีสำหรับอาการป่วยของหนุ่มแมทธิว ต้องบอกเลยว่าทำให้คุณพ่อแมทธิวนั้นห่างกับลูกๆนานเป็นสัปดาห์แล้ว โดยเด็กๆทั้งสองได้ส่งไปอยู่กับคุณตาคุณยาย ซึ่งคุณตาและคุณยายก็ทำได้เพียงถ่ายวิดีโอสุดน่ารักคอยอัปเดตให้คุณพ่อคุณแม่ได้หายคิดถึงกันโดยคลิปนั้นก็ได้ถูกเผยแพร่ผ่านอินสตาแกรมแมทธิวดีนโพสต์คลิปสุดน่ารักของลูกๆอย่างน้องดีแลนน้องเดมี่กำลังปรบมือให้กำลังใจคุณหมอและพยาบาล พร้อมทั้งเขียนข้อความว่าขอบคุณจากใจจริงๆครับสำหรับการดูแลที่ใส่ใจสุดๆ ประเทศเราจะรอดเพราะพวกท่านครับ คุณหมอและพยาบาลที่รัก โดยในคลิปดังกล่าวน้องดีแลนทำท่าปรบมือตามสไตล์ตัวเองด้วยการเอากำปั้นทั้งสองมือชนกันด้วยรอยยิ้มสดใสพร้อมทั้งพูดขอบคุณคุณหมอเป็นภาษาอังกฤษ ส่วนน้องเดมี่ที่นั่งอยู่กับคุณตามีสีหน้างงๆเล็กน้อย และกว่าจะได้คลิปอย่างที่ทุกคนเห็นก็ต้องเทคไปหลายรอบทำเอาหลายคนที่เห็นคลิปต่างชื่นชมในความน่ารักของสองพี่น้องไปตามๆกันค่ะ